สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกะเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาให้อาหารงัวพี่น้อง มาให้อาหารงัว เป็นหญ้าสับพี่น้อง หญ้าเนเปียสับ หญ้าเนเปียสับเด้อพี่น้องเด้อให้อาหารงัวพี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็ มีความสุขก็คือเบิ่งงัวกินหญ้าพี่น้อง เบิ่งงัวกินหญ้ามีหญ้าให้งัวกิน สิมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อตามสัมผัสมาได้สัมผัสมาพี่น้อง ผมคือกันล่ะพี่น้อง หันงัวได้กินหญ้าเบิ่งงัวกินหญ้าแล้วมีความสุขเด้ กับมีหญ้าให้งัวกิน ตลอดเลย สิมีความสุขโลด อันอึดหญ้าล่ะบ่มีหญ้าให้งัวกินล่ะงัวหิวหญ้าแล้ว บ่เป็นตาอยู่พี่น้อง งัวหิวเฮาก็หิวคือกันกับงัว หันมันมีหันงัว ดีแล้วก็ มีความสุขพี่น้อง หญ้าก็หญ้าเจ้าของหญ้าปลูกเด้อพี่น้องเด้อหญ้าเนเปียพี่น้องปลูกไว้ สองไร่ ก็สับให้งัวกินคู่มื้อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้สับหลายดอกพี่น้องมื้อละสองล้อ สองล้อก็พอกินอยู่ ก็อิ่มอยู่พี่น้องงัวมันก็ งัวสิบกว่าตัวพี่น้องซุ่มเป็นงัวใหญ่แม่ใหญ่นะมันอยู่มีอยู่เจ็ดตัว แล้วซุ่มแม่สาวน่ะมีอยู่สามสี่ตัวพี่น้องแล้วก็งัวน้อย งัวน้อยซุ่มออกใหม่นี่ มีสามตัวรวมเบิดมันมีอยู่สิบสี่ตัวพี่น้อง ก็ใส่หญ้าเนเปียสับมื้อละสองล้อก็พออยู่พี่น้อง ให้หญ้าแล้วก็มาเบิ่งมันกินนะพี่น้องบัดนี้เบิ่งมันกิน งัวกินหญ้าก็เบิ่งเลยพี่น้องแย่งล่ะ ก็คุกคนล่ะพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวกับ เลี้ยงงัวกับ คือมีความสุขก็คือเอาหญ้าให้งัวกินแล้วก็เบิ่งงัวกินหญ้าพี่น้อง อันบ่มีหญ้าให้กินแล้วทุกข์ซะเด้ แล่นทงนั่นทงนี้อยู่พี่น้อง แล่นหาหญ้าให้มันกิน ทั้งมองไปถืกหญ้าเขาเจ้าฉีดยาก็แฮ่งเป็นทุกข์ตื่มพี่น้อง งัวแท้งลูก อันนี้ก็ดีแน่เจ้าของมีสวนหญ้าอยู่พี่น้องมีทั้งหญ้าเนเปียหญ้าแพงโกลาแล้วมี หลายหญ้าอยู่พี่น้อง ก็กินสลับกัน ก็ใส่ใจในเรื่องอาหารงัวเด้ผม ต้องดูแลตลอดพี่น้อง หญ้างัวนี่อย่าให้มันขาด แสวงหาหญ้าที่มันมีโปรตีนมาปลูกพี่น้อง ใส่ใจในเรื่องให้อาหารเด้ คันเฮาให้อาหารดีเลี้ยงดีงัวมันก็อ้วนกับพี่พี่น้อง ก็ให้ผลผลิตดี ถ้าเฮาเลี้ยงอืดอยากๆก็ บ่เป็นท่าเด้พี่น้อง กินแต่เฟืองก็ไปเล็มแหนหญ้านำให้นา บ่มีหญ้าจักเส้นนี่ก็งัวก็บ่งามเด้จ่อยเด้ ถ้ามันอ้วนแล้วงามเด้งัว ถ้าจ่อยแล้วขี้ร้ายมันซื้อมางามบ่ได้ก็สร้างถ้าจ่อยแล้วขี้ร้ายโลด เฮาซื้อมาตัวจ่อยๆขี้ร้ายๆมันเจอหญ้าอ้วนขึ้นแล้วงามพี่น้อง งัวนี่หันอ้วนแล้วงามเด้งัวควายนี่ บ่คือคนเด้ คันคนน่ะอ้วนแล้วขี้ร้ายเด้อพี่น้องเด้อ คันงัวน่ะอ้วนแล้วงามเป็นราคาพร้อม เฮาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ต้องใส่ใจเรื่องอาหารเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าตัวใดที่มันมีโปรตีนสูง ปลูกง่ายตัวไวแล้วหามาปลูกพี่น้อง ปลูกมามาปลูกโลด หญ้าเนเปียนี่ก็ ยากแน่ในขั้นตอนเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องปลูกก็บ่ยากดอก แต่ว่ามันก็มายากนำสับ ลางคนก็ว่ายากแฮงก็บ่อยากปลูก แต่ว่าสำหรับผมนั่นบ่ยากปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้สับหลายแต่ละมื้อนี่ สับซ้ำสองล้ออยู่นี่ก็พอพี่น้องบ่ได้สับหลายเด้ หญ้าตัวนี้กินแล้วมันอ้วนดีพี่น้องกินแล้วก็อิ่มดน บ่ต้องอันนะบ่ต้องให้กินหลายก็ได้พี่น้อง เฉลี่ยตัวนึงนี่ตัวละเข่งนี่กินบ่เบิดเด้พี่น้อง มันก็บ่แม่นอย่างกินอันเปลืองดอกเพราะว่าหญ้ามันเป็นหญ้าลำคือลำอ้อยนี่ เฮาเอามาสับมาย่อยมันมันก็กินง่ายเฮาให้ไปลำกินโลดมันก็บ่กินเด้พี่น้อง อันนี้มันเฮามาสับแล้วมันก็ กินได้เบิดเป็นลำมันก็กินได้ เพราะว่าลำมันสูงเด้สูงสามเมตรพุ่นก็มีเด้สองเมตรสามเมตร นี่พี่น้องนี่ มื้อหนึ่งก็ใช้แค่สองล้ออยู่นี่ล่ะพี่น้อง สับแล้วเฮาย่อยแล้วสับแล้วมันได้สองล้ออยู่นี่ มันอยากให้มันอ้วนแห้งเฮาก็เติมเอา เอาห้ำมาใส่จักหน่อยพี่น้องเอาห้ำมาใส่นำ เติมห้ำใส่จักหน่อยแต่บ่ใส่หลายดอก เพราะว่าห้ำมันก็ได้ซื้อเขามันแพง แต่ว่าหญ้าเฮาบ่ได้ซื้อ หญ้านี่ใส่ได้หลายโลดหญ้านี่ แต่ว่าห้ำมาห้อยจักหน่อย เอาคือบ่เคลียร์ปลายลงก่อนมันก็เหี่ยตัวเนาะ เพราะว่าหญ้ามันบ่ได้ซื้อพี่น้อง ปลูกเอามีทีจักไร่สองไร่ก็ปลูก ปลูกแล้วก็สับให้มันกินจังซี่ล่ะพี่น้อง กินสับให้มันกินแล้วแล้วมานั่งเบิ่งมันกินพี่น้องบัดนี้ นั่งเบิ่งมันกิน นั่งเบิ่งงัวกินหญ้านี่มีความสุขเด้หันนั่งเบิ่งงัวอึดหญ้านี่มีความทุกข์พี่น้อง ก็สิบ่คือกันนั่นบ่ผู้เลี้ยงงัวนำนำกันพี่น้อง คือผมบ่ ผู้เลี้ยงงัว คันผมเบิ่งงัวหันงัวได้กินหญ้าได้อิ่มหญ้ากินหญ้ามีหญ้าให้งัวกินแล้วโอ้ยมีความสุข ก็บ่แม่นว่าลางคนเพิ่นว่าอั่นยามขายแล้วจะมีความสุขมันบ่แม่นจั่งซั้นพี่น้องยามขายก็เป็นผลกับผลพลอยได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้กินได้ใช้นำมันนั่นล่ะแต่ว่าหลักๆหาความสุขจากมันก็คือให้ หาหญ้าให้มันกินพี่น้องให้มันกินหญ้าแล้วเบิ่งมันกินหญ้า นี่ก็มีความสุขแล้วพี่น้องบ่ต้องหาแต่ขายมันดอก อันขายมันน่ะมันเป็นผลประโยชน์ดอกเป็นผลผลิตของมัน ขายปีละเที่ย ก็พอได้แก้อยู่ แต่ว่าหลักๆก็คือการเลี้ยงพี่น้อง เลี้ยงให้มันอุดมสมบูรณ์ ให้มันอิ่มให้มันกินอิ่ม อย่าให้มันอั่นอึดอยากให้มันอึดแล้วมันจ่อยพี่น้อง คือคนเฮานี่ล่ะให้บ่กินบ่อิ่มก็จ่อยเด้ งัวควายคือกันล่ะพี่น้อง กินบ่เบิดพี่น้องซ้ำนี่อิ่มแล้วนี่เต็มห้างล่ะสองล้ออยู่พี่น้อง คันผู้ใดยังบ่ปลูกยังบ่เฮ็ดก็ปลูกเด้อพี่น้องเด้อหามาปลูกไว้พี่น้อง มันมีหญ้าสองตัวหญ้าแพงโกลากับหญ้าเนเปียนี่ล่ะที่ผมใช้อยู่นี่ ก็ตอบโจทย์อย่างดีอยู่พี่น้องงัวควายกินก็อ้วนดีอยู่ ของผมบ่ได้ปล่อยเด้พี่น้อง ขังไว้คอกนี่ล่ะพูนแลงๆพู้นสามโมงสี่โมงจั่งปล่อยมันไปแล่นแล่นเล่น ปล่อยไปเลาะในสวนหญ้าพี่น้องปล่อยจักคราวก็เอาเข้ามาไว้คือเก่า เพราะว่าเรามีหญ้าอยู่ ก็บ่แม่นอย่างลำบากพี่น้อง มีแต่มานั่งเบิ่งมันกินล่ะเราไปตัดมามื้อหนึ่งก็ใช้เวลาอยู่อั่น บ่ฮอดชั่วโมงพี่น้องเทิงไปตัดเทิงมาบดนั่นบ่โดนดอก บัดนี้เวลาพักผ่อนมันหลายพี่น้อง มันกินอิ่มแล้วมันก็นอนเล่นอยู่นำเดินนี่ล่ะนอนอยู่นี่พู้นคราวแลงพู้นจั่งปล่อยมันพี่น้อง เบิ่งมันกินมานั่งเบิ่งมันกินหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงงัวก็ได้ เลี้ยงส่ำนี้ก็พอละพี่น้องอย่าเลี้ยงหลายหลายเลี้ยงหลายมันเมื่อย เลี้ยงอย่าเก้าตัวสิบตัวนี่มันสิออกลูกมาก็เป็นซาวแล้วพี่น้อง แต่ว่าเราก็เน้นอาหาร เฮ็ดอาหารให้มันอุดมสมบูรณ์ให้มันกิน บ่แม่นเลี้ยงหลายหลายล่ะให้อึดหญ้าจ่อยแข็งหยังอยู่ล่ามไว้ละมื้อละหลักนั่นก็บ่เป็นท่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องไว้ผู้เกษตรกรเลี้ยงงัวมือใหม่มือเก่าก็ดีพี่น้อง ใส่ใจมัน หาความสุขเล็กๆน้อยๆจากการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ อ่าสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ